สัตว์หรือเป็นโพธิสัตว์เนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นน่ะ มันจะต้องมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมมีความรู้สึกว่าตัวเองต้องตายอย่างแน่นอนเมื่อตายแล้วควรทำอะไรควรฝึกจิตสุดท้ายเอาไว้ให้ดีเพราะจิตสุดท้ายเนี่ยมันเป็นตัวตัดสินอะไรตัดสินภพภูมิคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจหรอก เดี๋ยวนี้ด่าไปทั่ว คนที่ด่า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 นู่นด่านี่ด่านั่นน่ะกับคนที่ปฏิบัติไม่เหมือนกันนะเพราะคนที่จะด่าเนี่ย จิตเขา มันได้ดีลำบากเพราะว่าเขาบอกแล้วไงทำบุญด้วยโมหะจริตจะเกิดเป็นยักษ์เกิดเป็นนาคอะไรเงี้ย โมหะจริตคืออะไรอะโมโห เวลาทำบุญเนี่ยมีความรู้สึกโมโหมีความรู้สึกว่าอะไรอะหงุดหงิดอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะเกิดเป็นนาคเกิดเป็นยักษ์ แต่ถามว่ามีบุญไหมมีบุญแต่อยู่จตุมหาราชิกาพวกนี้นะ แล้วมีคนบอกว่าแล้วเจ้าหน้าที่ในนรกเนี่ยเป็นใครเป็นพวกจตุมหาราชิกา นะ ก็เป็นพวกจตุมหาราชิกาเนี่ยแหละมีหน้าที่ที่แบบอะไรอะ ดูแลเขตนรกถามว่าดูแลยังไงเขาจะต้องลงไปดูแลถึงแม้ว่าไอ้นี่ไปมันไปตามหน้าที่ไปตามวาระ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องนรกกัน ที่ไม่เชื่อเรื่องนรกก็ปากก็เลยด่าคนทั่วเรื่อยไปแต่เรื่องนรกเนี่ยถามว่าผมเชื่อไหม คนไม่เคยเรียนกรรมฐานไม่เคยเห็นนรกสวรรค์เขาก็จะบอกว่ามันไม่มีหรือว่าไม่เข้าใจหรือเข้าใจแต่ก็ไม่รู้ถึงรสชาติมัน นานนะกว่าจะปิดประตูนรกได้กว่าจะไอ้นี่ได้นานนะไม่ใช่ไม่นานนานนานมากๆต้องปฏิบัติ เพราะว่าคนจะเข้าใจมันต้องโดนเองต้องปฏิบัติเองเพราะถ้าไม่ปฏิบัติมันไม่เข้าใจหรอกปฏิบัติคืออะไรสวดมนต์ทำสมาธิไปเรื่อยๆจนจิตได้ทิพจักขุญาณ ทิพจักขุญาณเมื่อก่อนผมงงนะ คือมันเป็นเขาเรียกว่าความรู้พิเศษ นะ ความรู้พิเศษ นะความรู้พิเศษเกิดจากอะไรความรู้พิเศษเกิดจากการปฏิบัติเกิดจากการสวดมนต์เกิดจากการภาวนาเกิดจากการแผ่เมตตา ในสายหลวงตาม้าเนี่ยเขาเรียกความรู้พิเศษแต่ในสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรียกว่าทิพจักขุญาณหรือจิตแห่งความเป็นทิพย์ นะทิพย์นี่คืออะไรสื่อได้เคาะให้516ครั้งขอบคุณมากครับนะที่เคาะให้516ครั้ง เดี๋ยวผมจะเคาะไปเรื่อยๆนะถามว่าเพราะอะไร คนน่ะเขาชอบอะไรที่มันด่าคนยุคนี้ขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้มตั้งคำถามได้เลยนะครับนะถ้าอยาก นะ คือ จิตคนน่ะ ถ้าได้ฝึกกรรมฐานดีๆมันจะเข้าใจ นะสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับนะ สวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับนะเดี๋ยวติดตามกลับให้ก็ได้นะติดตามกลับให้นะขอบคุณนะ ชื่ออะไร I C I I C I C I C G I I C E นะขอบคุณนะติดตามกลับให้ละ นะก็อย่างที่บอกอ่ะจิตคนน่ะมันต้องไปฝึกกรรมฐานก่อนต้องไปขึ้นต้นกรรมฐาน